ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่แม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่องจอนนี่ แฟมิลี่ครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบอย่ากดข้ามโฆษณานะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยเหตุผลถ้าคิดเหตุผลไม่ออกก็หัวใจรัวๆกันเหมือนเดิม โอเคนะครับผมวันนี้นะครับแม่ผมก็จะมาดูดวงของพลคนบ้านๆนะครับทุกท่าน คือพอดีได้ดูในข่าวเนาะเห็นหมอดูหลายๆคนที่เป็นคนดังอ่ะหมอดูคนดังนะครับผมในทีวีในโทรทัศน์ นะแม่ผมก็เลยอยากจะดูตามโหราศาสตร์ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาหลายสิบปียี่สิบปีนะครับผมก็เลยอยากจะเช็คดวง ของพลกันสักหน่อยอ่ะโอเค ครับเอาเป็นแม่ว่ายังไงเอ่ย
ขออนุญาตดูดวงลุงพล อ่าคนดังบ้านบ้านกกอกค่ะ คือว่าดวงลุงนี่ก็หมายถึงว่าปีนี้เนาะ อ่ายามตกฟ้าของลุง ในปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกสิบหกสิบเจ็ดปีนี้แต่ว่าสิย้อนไปถึงหกสิบหกสิบหก หกสิบหกน้ำจังสิจังสิว่าได้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารของยามตกฟ้าเป็นดาวอธิบดี
อ่าเดี๋ยวขันขันได้กันก่อน อ่าที่แม่ผมก้มหน้านะครับผมก็คือดูเป็นตัวเลขนะครับผมไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือนะครับก็คือมันเป็นศาสตร์อะไรนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าดูดวงแบบไหนนั่นเนี่ย
ดูเลขเจ็ดตัวเทวดา
อันนี้เขาเรียกว่าดูเรียกดูเลขเจ็ดตัว
ที่เทวดาที่มาเสวยอายุและดาวนพเคราะห์ที่มาแทรกอายุ
อ่า คือเขาจะดูจากตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับเห็นที่เห็นเนี่ยคือเป็นตัวเลขทั้งหมดนะเดี๋ยวให้ดูให้นะดูทางนี้เอายกขึ้นยกขึ้นนะ ให้ให้แม่ผมยกขึ้นนี่นะครับผม เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับไม่มีตัวหนังสือนะครับผมคือ ความหมายของตัวเลขมันจะอยู่ในหัวแม่ผมแม่ผมจะอธิบายออกมานะครับถ้าเกิดว่าหมอดูคนไหนที่เป็นหมอดูจะรู้เลยว่าพูดถูกไม่ถูกยังไงนะครับโอเคอ่าวางลงอ่าเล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 ่าต่อเลยครับ อ่า
ถ้าเป็นอายุของลุงพลอายุได้สี่สิบเจ็ดปี ดาวที่มาเสวยทักษามาให้คุณและให้โทษทั้งมาแทรกอายุและมาเสวยอายุถ้าสมมุติว่าลุงพลได้เกิดวันอังคารจะจะจะพูดเรื่องดาวอังคารให้ฟังและดาวเสาร์ที่มาเสวยอายุมาแทรกลุงพลก็คือดาวอังคารนี่ถ้าเปรียบเทียบเหมือนลมอัศนีบาต อัศนีบาตก็เหมือนถึงว่าลมมันแรงอัศนีก็เหมือนถึงไฟดาวอังคารนี่มีความแรงมากแรงมากถ้าว่าถ้าเปรียบเทียบกับดาวพระเสาร์แล้วถ้าเป็นดาวอังคารนี่ถือว่าถึงว่าถ้าฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงถึงขั้นเสียชีวิตหรือตายและเผาสามารถเผาผลาญ ไฟนี่ไหม้ลามให้เสียหายอย่างมากมายมหาศาลเราก็จบป สี่เราก็บรรยายไม่ค่อยจะถูกต้องขอโทษด้วย และสำหรับพระดาวเสาร์ที่มาเสวยอายุมาแท่นามของดาวเสาร์กำลังวันของดาวพระเสาร์เป็นลมพายุ พายุนี่ถ้าพัดหลังคาคนมันก็พัดผ่านได้และซ่อมได้ เปรียบของดาวอังคารกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุคู่ศัตรูตามความเล่าของครูบาอาจารย์ ดาวอังคารและดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุคู่ศัตรู เมื่อลุงพลได้อายุได้สี่สิบเจ็ดปี อาจจะยกตัวอย่างว่าทำไมลุงพลถึงรวย ทำไมลุงพลถึงรวยเพราะยามตกฟ้าของลุงพล นั้นดาวพุธเป็นราชาโชค ดาวพุธก็หมายถึงบุตรหลาน การสื่อดาวพุธนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนามถ้าดาวพุธตกยามดี การสื่อสารจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ เพื่อดาวพุธเสวยทักษาเป็นราชาโชคลุงพลจึงส่งผลว่าทำไมเขาถึงได้ร่ำรวย เพราะว่าบุตรหลานนำโชคลาภมาให้ ดาวอังคารก็ครองกำลังวันมีเข้าจะเปรียบเทียบของดาวอังคารว่านามของข้าราชการหน่วยงานคุณหมอหรือว่านายทหารข้าราชการหน่วยงานของดาวอังคารนี่ก็คือข้าราชการ เป็นทหารหรือว่าเป็นข้าราชการทางคุณหมอและพยาบาล ถ้าเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บังคับบัญชาอันอันสูงสุดผู้ดูแล ดาวอังคารมีความหมายก็คือว่าแรงเหมือนถ้าคนสมัยโบราณถ้าตายวันถ้าจะเผาวันอังคารเนี่ยเขาจะต้องมีการบอกกล่าวนะทำพิธีต่างๆเพื่อจะเผาได้ในวันอังคาร จึงตีความหมายของดาวอังคารนี่เป็นอัศนีบาตก็คือไฟลมและไฟมาด้วยกันสามารถเผาผลาญให้พินาศฉิบหายทุกหย่อมหญ้า ถ้าปีไหนถ้าดาวอังคารเสื่อมลมจะแรงแล้วก็จะมีการไฟไหม้ ไฟไหม้มาก คือว่าถ้าว่าดาวอังคารนี่จะส่งผลดีหรือไม่ดีกำลังของบอกว่า ดาวอังคารนี่แปลว่าสมัครพรรคพวกเพื่อเพื่อนฝูงกำลังคนเข้มแข็ง ดาวอังคารนี่นะตีความหมายถ้าอังคารดีจะเปรียบว่ามีกำลังพลเข้มแข็งสมัครพรรคพวกนี่สมัครพรรคพวกนี่ จะให้ความช่วยเหลือเป็นอันดีแต่ถ้าว่าดาวอังคารตกยามไม่ดี จะตีความหมายจะมาถึงวิเคราะห์ถึงดวงลุงพลคนดังแห่งบ้านกุกกอก ก็ในที่ตามที่ดูข่าวมาในช่องของคุณกรรชัยเนาะก็ดูว่าลุงพลเกิดวันไหน อ่ะเราก็ไปดูว่าอ่ะถ้าเกิดวันนี้วันนี้ก็หมายความว่าเป็นดาวอธิบดีดาวกึ่งดีกึ่งชั่ว ถ้าสำหรับถ้าดาวอังคารเป็นดาวแห่ง ธาตุลมธาตุลมนี่ก็คือลมแรงลมลมผ่อนลมเบาก็แล้วแต่จะคิดอ่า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 ทีนี้ว่า เมื่อดาวอังคารมาเสวยทักษาจะมีสมัครพรรคพวกคอยช่วยเหลือกำลังเข้มแข็งอ่าอ่านี่คือความหมายของดาวอังคารแต่ดาวอังคารในของยามที่ยามเกิดของลุงพลนี่เป็นดาวอธิบดีอธิบดีเป็นดาวกึ่งดีกึ่งชั่วดาวดาวอธิบดีนี้ในครูบาอาจารย์บอกว่าต้องสร้างแต่คุณงามความดีเท่านั้นถึงจะมีพละพลังบารมีมากมายมหาศาลเสริมสร้างชีวิตดวงชะตาให้ มีบุญญาวาสนาสูงส่งแต่ถ้าหากว่าใช้ในทางที่ไม่ดี ในทางที่ไม่ดีดาวดวงนี้ก็จะเสื่อมลงและทำลายชีวิตบุคคลผู้นั้นให้พินาศย่อยยับเช่นกันและก็สองเท่าไม่ใช่หนึ่งเท่านะมันสองเท่าเลย
อืมครับ
ถ้าดาวที่บดีดวงนี้ถ้าเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารเขาก็จะบอกว่าให้ไปทำบุญทำทานนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ทานบารมีแต่จะไม่ทำร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือให้ร้ายต่างๆนานานี่เขาไม่ไม่ให้ทำอ่ะต้องทำแต่ความดีเท่านั้น พอพอปีนี้อายุได้ย้อนไปที่สี่สิบเจ็ดปีดาวเสาร์ก็คือคู่ธาตุคู่ศัตรูของดาวอังคารนามบริวารคือเป็นอริ อริคือบริวารดาวเสาร์ที่ที่อยู่ในตำแหน่งอริคือบริวารตำแหน่งของบริวารก็คือบริวารก็หมายถึงลูกอ่าภรรยาหรือเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องก็ได้ แต่ที่นี่ว่าตกในดาวอริก็เกิดศัตรูจะเกิดขึ้นเพราะบริวารจะนำเคราะห์มาให้เกิดดาวศัตรูขึ้นเป็นหักหลังให้ร้าย เกิดได้ในความของดาวเสาร์ที่มาเสวยคือสี่สิบเจ็ดปี สีนี่ดีนะสีมันเป็นดาวราชาโชคอ่าแม้ลุงพลจะพูดอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะตำแหน่งราชาโชคมันดี
อืม ครับ
พูดอะไรคนก็เชื่อ
อ่า ครับ
ถ้าถ้าตำแหน่งเป็นดาวปีนี้ดาวพุธเสื่อมเป็นดาวมรณะ ถือว่าก็เลยเกิดดาวศัตรูขึ้นมาสี่กับเจ็ดกับสามอ่าสี่กับเจ็ดกับสาม ดาวพุธเป็นดาวธาตุธาตุไอ้ธาตุน้ำธาตุน้ำทะเลพุธเป็นยะ เป็นพุธที่เป็นดาวราชาโชคจึงส่งผลให้มีกำลังพลเข้มแข็ง สี่สิบเจ็ดบริวารทำให้มาทำความเดือดร้อนหักหลังให้ร้ายเป็นดาวศัตรูที่เข้ามาแทรกมาเสวยเป็นช่วงปีที่นำความทุกข์ใจมาให้ทุกทุกข์ใจมาให้อย่างมากมาย
อืม ครับ
ในครับในที่ทีวีแต่ว่าดาวดวงนี้ยังไม่ไปไหนนะ ตามโหราศาสตร์วันที่สิบหกเมษา
อืม
ดาวพุธเสวยทักษาเป็นธงชัยอ่าแต่เดี๋ยวนี้ยังเป็นโรกาวินาศอยู่โรกาวินาศตีความหมายมันเสื่อมจะติดต่อหน้าที่การงานสิ่งใดก็ไม่ประสบความสำเร็จจะพูดอะไรก็มีแต่ ความทุกข์เข้ามาให้มีคนใส่ร้ายป้ายสี ของดาวพุธเนี่ยพูดไปพูดอะไรมันไม่ดีไม่มีคนเชื่อ สี่สิบเจ็ดปีอ่ามันหักหลังให้ร้ายมันเกิดจะเกิดคดีความของดาวเสาร์เขาก็หมายถึงคู่ครองบริวารเหมือนเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือภรรยาลูกๆก็แล้วแต่ สำหรับดาวเสาร์ที่เป็นเป็นเกี่ยวกับ คดีความถ้าเป็นถ้าดาวเสาร์มาถึงทักษาถ้าตำแหน่งร้ายก็บอกว่าให้ระวังจะเกิดคดีความหรืออุบัติเหตุ จะส่งผลให้เป็นอุบัติเหตุหรือคดีความขึ้นลงขึ้นศาล ของของดาวเสาร์ที่มาเสวยทักษา พอนี้ปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกยังยังไม่พ้นแต่ทางโหราศาสตร์ที่ต้องไปรอเรียนเมษานะสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือสิบหกเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวดวงนี้จะขับเคลื่อนก็แปลว่าลุงพลดวงลุงพลก็ยังอยู่ในภาวะ ที่ทั้งทั้งตำหนิติเตียนอยู่ทั้งสรรเสริญเยินยออยู่จะเป็นกึ่งกึ่งกึ่งกลางอ่ะกึ่งกึ่งกลางห้าร้อยก็ให้คนละห้าสิบ
อืมครับ
การวิพากษ์วิจารณ์ในทั้งทางดีและทางลบ อ่ายังยังดีเพราะว่าดวงเขาก็ก็แข็งอยู่นะดวงดวงเขาแข็งมากเลย
อืม อ่า ครับโอ้ดวงแข็ง
โอ้ ดวงแข็งมาก
อืมแข็ง
แรงทำไมเขาถึงดังถึงแรงเพราะเขาเกิดวันอังคารที่เป็นดาวอธิบดีถ้าหากเขาเกิดยามดาวอังคารเป็นราชาโชคตรงใจขุมทรัพย์หรือมรณะ ดวงเขาก็จะไม่มาถึงขนาดนี้เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวที่แรงที่สุดคือดาวอธิบดี
อ๋อ ครับ
อธิบดีของดาวอังคารถ้าคุณทำดี ก็จะดีสองเท่าถ้าคุณทำไม่ดีก็จะชั่วสองเท่าเหมือนกันดาวดวงนี้ก็จะเสื่อมลงและให้โทษให้โทษกลับไปที่คุณ
อ่า อ่า คือพูดง่ายๆถ้าทำความดีความดีก็จะส่งผลให้ให้ดีขึ้นสองเท่าแต่ถ้าเกิดว่าถ้าทำไม่ดีมันก็จะส่งผลไม่ดีสองเท่าเช่นกัน
สองเท่าเช่นกันเขาของสำหรับดาวดวงนี้ถ้าว่าถ้าเข้าไปถึงแบบถ้าเขาข้อสำหรับดาวอังคารก็จะมีราศีที่เดือนมีโชคก็จะมีอยู่สองเดือนก็เดือนสิบสองกับเดือนเมษาหลังจากเมษาขึ้นไปดาวดาวอังคารเขาก็จะตกเป็นราชาโชค
อืม
เขาจะขับเคลื่อนเดี๋ยวนี้ก็เป็นธงชัยอยู่ปีนี้เป็นธงชัยปีหน้าเป็นธงชัย แต่มันยังไม่ถึงอธิบดี
อืม
เจอตัวนี้นะ
เจออะไร
มันมาหอดาวเป็นมาชนกันไปแล้วยังจะเจอกับปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมายความว่าอ่ามีโอกาสติดคุกนี่เหรอ
เออ บอกบอท่ายไม่ทายไม่ทำนายแต่มันเป็นเป็นเรื่องร้ายๆที่จะเกิดขึ้น
เอาเหรอ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออ
แต่ไม่รู้แต่ไม่แต่แต่ไม่พูดว่าเป็นเรื่องอะไร
เออมันจะชนกันเพราะยามดาวมันจะชนกันถ้าคุณทำไม่ดีมันจะส่งผลสามเท่าเลยแหละ
อ่า อ่า ถ้าทำไม่ดีจะส่งผลสามเท่าเลย
เออพูดดีทำดีอ่ะ
อ่าแต่ถ้าพูดดีทำดีมันก็จะส่งผลดีให้เขา
เออเพราะว่ามันตกย่ามมันจะชนกันแล้วทุกคนถ้าถ้าตามดูดวงชะตามานี่ยี่สิบปีนี้เนาะ
เออ
ถ้าตามดูดวงมาไม่มีใครที่ว่าไม่แม่น ไม่มีเลขเจ็ดตัวที่ไหนที่ครูบาอาจารย์สอนมาในพรหมชาติจะไม่แม่นแม่นทุกรายปีนี้ก็เจอไปหลายคนหลายดอกที่ที่ที่ตามครูบาอาจารย์มา
อืม อืม อ่าแล้วแล้วเอ่อปีนี้แสดงว่าดวงเขายังยังโอเคอยู่ยังไม่มีเรื่องร้ายๆใช่ไหมยังกลางๆอยู่หรือยังไง
มี กลางกลางกลางๆอือ
กลางๆอ่ายังแข็งอยู่ปีหกเจ็ดนี่เนาะ
ดวงเขายังแข็งอยู่ อืมหกเจ็ดปีหกหกแข็งแข็งมาถึงหกเจ็ดหกเจ็ดยังไม่หกหกหกยังไม่ไปเขาจะถ้าถ้าโหราศาสตร์เขาจะเปลี่ยนตอนวันที่สิบหกเมษา
อ่า อ่า
สิบหกเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ
ดาวจะเปลี่ยน
หมายความว่าดวงเขาจะไปจะไปเปลี่ยนจริงๆก็คือหลังวันที่สิบหกเมษาปีหกเจ็ดดวงถึงจะเปลี่ยน
เออ
แต่ถ้าในตอนนี้ก็คือแสดงว่า ยังยังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนเพราะพอที่เข้ามาที่หกสิบแปดปีถ้าเป็นวันที่สิบเจ็ดเมษสิบหกเมษาสิบเจ็ดเมษาเออสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงก็จะเข้ามาเป็นดาวนพเคราะห์ที่มาเสวยอายุมาแท้ แต่ถ้าว่ายามตกฟากยามเขาเกิดถ้าเป็นดาวพุธมรณะดาวพุธเป็นโลกาวินาศนั้นโอ้ยติดเปเลยแหละ นอนเลยแหละ แต่นี่มันเป็นราชาโชคก็ยังสู้อยู่ ตำแหน่งมันดี และที่ว่าแต่ว่าดาวที่พระเคราะห์จะมาแล้วส่งผลร้ายอย่างแน่นอน
อืม
เป็นราหูที่เป็นพระราหูเข้ามาเสวยพระราหูเอ่อ พระราหูกับพระพุธนี่เป็นดาวศัตรูคู่ธาตุกันจะส่งผลร้ายที่สุด
ก็คือปีหน้า
หากก็บดีวัน เดือนเมษาวันที่สิบเจ็ด
อ๋อหลังหลังเมษาวัน
หลังเมษาไปวันสองวัน
วันวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปสิบเจ็ดเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป
วัน ดาวพระเคราะห์จะเสวยทักษาไปสิบสองเดือน
ก็ก็คือพูดง่ายๆหลังวันที่สิบเจ็ดเมษาเป็นต้นไปเนี่ยจะส่งผลไม่ดีกับเขาหากเขา
สองเท่า
ไม่ทำดีหากเขาไม่ทำดี
สองเท่าแต่เพราะว่ามันเป็นดาวศัตรูเพราะว่ามันเป็นดาวศัตรู
อ่าก็จะส่งผล
เป็นดาวศัตรูของดาวที่บดี ดาวอธิบดี เป็นที่สี่สิบแปดราหูเข้าจะเสียทรัพย์สินเงินทองจะเกิดคดีความระวังอุบัติเหตุ ดาวพุธเดี๋ยวแต่เขานั้นมีว่าเนี่ย
โอ้ระวังอุบัติเหตุด้วย โหถ้าระวังอุบัติเหตุเนี่ยไปตรงกับเอ่อ มี หมอปลายทำนายไว้นะก็คล้ายๆกันนะเรื่องโดยเฉพาะรถตู้ที่มีเลขหนึ่งเจ็ดผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วแต่ว่าแต่ว่าให้ให้เขาระมัดเรื่องระมัดระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย
แล้ว เออ
อ่าเพราะว่าเขาอายุเข้าสี่สิบแปดแล้ว
สี่สิบแปดดาว
ย่างสี่สิบแปดพูดง่าย
ดาวพระราหูจะมาเสวยอายุมาแทรกเขาสองปีตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปถึงสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึง สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าดาวนพเคราะห์ถึงจะออกดาวดวงนี้ก็ถึงจะออกแต่จะให้โทษหนัก ให้โทษมาก
ๆอืม
สองปีสองปีเพราะว่าพระราหูนี่ก็เจ้ามาเสวยอายุมาแทรกนี่ก็จะมาสองปี
อ่า
แล้วเขาจะไปแก้ดวงแก้อะไรก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าเขาเขาเป็นยามตกดาวที่ถ้าเขาจะไป
อ่า
ว่าร้ายคนนี่มันเขาจะยิ่งแย่ลงไปและก็จะต้องเจอวิบากกรรมอย่างแน่นอน
เออ อย่างหนักวิบากกรรมจะหนักเลยในตอนนั้น
เออวิบากวิบากกรรมหนักแน่นอน
หนักแน่นอนเลย
เออว่าจะต้องเจอวิบาก
อ่ะ แล้วหมอดูจะให้คำแนะนำอะไรเขาไหม มีอะไรจะบอกเขาไหมแนะนำเขาไหม ว่าเขาต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มี เคยบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อเขาก็เจอตอนนั้นเราเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำ
เอออ่ะเออไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าเอาเราพูดผ่านเราพูดผ่านคลิปเฉยๆนี่ว่า
เขาไม่เชื่อ เออ
แล้วถ้าถ้าเกิดว่าเราจะแนะนำดวงชะตาเขาเนี่ยเราจะแนะนำยังไงแนะนำให้เขา ยังไง
ดวงชะตาของยามตกฟากของดาวอธิบดีอธิบดีของดาวเป็น
ในการปฏิบัติตัวเขาน่ะจะเราจะแนะนำยังไง
เออนั่นแหละดาว ดาวดาวอธิบดีถ้าเกิดยามดาวอธิบดีเขาให้ทำบุญตักบาตรให้ทาน
อืม
ช่วยให้ช่วยเหลือคนไม่พูดไม่ดีทำแต่คุณงามความดีแต่ถ้าหากไปทำร้ายคนไปว่าคนไป
อืม อืม
ไม่ดีกับคนมันก็จะส่งผลมาให้เขาถึงสองเท่าสามเท่าเพราะว่าดาวดวงนี้จะแรงและก็ส่งผล
อ่า ครับ
อุ้ยกลับบ่ได้อะ กลับบ่ได้
อืม
แห้งเพราะดาวอังคารดาวดวงนี้แรงมากแล้วไปคอยดูตอนข้าไม่ตายก่อนหมอดูไม่ตายก่อนไปไปคอยดูคนถ่ายคลิปก็ไม่ตายนะคนพูดก็ไม่ตายไปรอดูตอนที่ดาวที่มันชนกันน่ะจะหนักเลย
อืม ปีไหนที่จะชนกัน
ยาราหูยังไม่ออกหกสิบหกสิบเก้า
ไม่
เพราะว่ามันถึงวันหกสิบแปดอ่ะเพราะวันที่สิบเจ็ดเมษา สิบเจ็ดเมษาสองพันหกสิบแปดดาวดวงอธิบดีนี่จะชนกันถ้าเขา ไม่ไม่ทำคุณงามความดีอ่ะ เบิ้ลเบิ้ลสองเบิ้ลสามเลย
ก็คือเอ่อพศเอ่อปีหกเก้า
ปีหกเก้าเพราะว่าดาวดวงนี้มันจะเดี๋ยวนี้ดาวเดี๋ยวนี้วันที่ดาวอังคารก็จะสวยทักษาขึ้นมาเป็นราชาโชคพอดาวอังคารตกยามเลขมันเขาเรียกว่าปีชงอ่ะ ปีชงอ่ะเจอทุกไร่อ่ะ
อ๋อเป็นอ๋อจะเป็นปีชง
ถ้าไม่เกิดกับเขาก็ต้องเกิดในคนในครอบครัว
อ๋อ
ถ้าเขาดวงแข็ง
อ่า
ไอ้ทุก
ก็จะไปลงคนที่ดวงอ่อน
ไปไปลงที่คนที่ดวงอ่อนในไม่ไปลงกับญาตินะเขานะเขามันจะลงในครอบครัวของเขาอ่ะ
อ๋อเฉพาะครอบครัว
เฉพาะครอบครัวของเขาถ้าไปถ้าไปลงที่ญาติเนี่ยไม่ใช่
อืม อ่า
มันเป็นเป็นเป็นพ่อแม่เป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เขาแต่มันจะลงในถ้าเขามีถ้าเขามีสี่คนในครอบครัวมาคนหนึ่งต้องโดนอ่ะ
อ่า
โดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะว่าตรงนี้มันจะแรงถ้าหากยังกระทำการไม่ดีอยู่
อ่า
แต่ถ้าเขาสร้างคุณงามความดีไปนี่ดาวดวงนี้ก็จะเขาบอกว่าถ้าคุณงามทำความสมันสร้างคุณงามความดีหมั่นสร้างบารมีดาวดวงนี้ก็จะไปหนุน
อ่า อืม
ให้คุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง
อืมครับ
มัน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 ยังไม่ออกนะดาวนพเคราะห์นี่เข้ามาอ่าสองปี อ่ามันยังไม่เข้านะเดี๋ยวนี้ยังไม่เข้านะมันจะไปเข้าวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วจะไปออกตอนสิบเจ็ดเมษายนสองไอ้หกเก้านู่น
อืม
ที่มาแรงที่มาแรงๆอ่ะ
อืมครับ
เพราะว่าในโหราศาสตร์นี่เขาจะไม่มีอ่า อายุได้สี่สิบเก้าปีเขาไม่ใช่เขาไม่นับนะ โหราศาสตร์เขาจะนับเป็นสี่สิบแปดสองปีอ่ะ สี่สิบแปดนี่เขาต้องว่าสี่สิบเจ็ดแล้วมาสี่สิบแปด สี่สิบแปดที่สี่สิบแปดต้องเป็นสองปี เขาไม่นับสี่สิบเก้าเป็นดาวพระเกศมาเสวยมาแทกอายุนี่เราก็เรียกว่าแต่ของเขานี่มันเป็นดาวกึ่งดีกึ่งชั่ว เป็นดาวกึ่งดีกึ่งชั่วเขาก็จะให้ผลถ้าเขาทำทำไม่ดีมันก็จะให้ผลร้ายเขาสองเท่าหรือสามเท่า
อืม อืม
ครูบาอาจารย์เขาก็พูดอย่างนั้นก็พูดไปตามที่ตำราบอกจะไม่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 ว่าไม่ว่าเป็นคนไหนก็ตามถ้าตกยามนี้อ่ะผู้ส่วนมากมันจะเจอแต่ถ้าไปกินเหล้าก็ติดเหล้างอมแงมทำให้เสียหายเออพวกนี้ถ้าไปติดเหล้าเล่นการพนันนี่โอ้ยยิ่งแย่ไปกินเหล้าไปฆ่าเขาไปตีคน
อืม
ยิ่งจะหนักไอ้ดาวดวงนี้เขาให้สร้างแต่ความดี
อืม
ไอ้ดาวดวงแต่ว่าทำดาวอื่นนะพอพันเทานี่เป็นดาวอังคาร
อันนี้ อันนี้ก็แม่ผมเป็นการเปรียบเทียบให้ฟังอ่าพูดภาษากลางเนี่ยแม่ผมอาจจะพูดไม่ไม่ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ
บอกคือบอกคือเบาเล่า
อ่าปกติพูดว่าอีสานพูดลาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็ก็ก็จะถนัดกว่านี้นะฮะ
เบาเบาเล่าจังหน่อยบ่ เบาเล่าจังหน่อยบ่
อ่าบ่ต้องแล้วล่ะมันยาวแล้วมันจะยี่สิบนาทีแล้วโอเคก็คือนะครับผมจะจบคลิปแล้วแม่ผมก็อ่ะให้พูดประมาณนี้แล้วกันเพราะวันนี้สิบ สิบเก้านาที คือก็คือว่าดวงเขาเนี่ยจะ จะจะปีชงก็คือจะไปตกปีหกเก้าว่าอย่างนั้นทีเนี้ยในการต่อสู้คดีนะครับเราก็รู้กันอยู่ว่ามันใช้เวลาอีกประมาณสองถึงสามปีได้เลยกว่าจะจบทุกศาลฎีกาเออไม่ใช่กว่าจะจบทุกทุกทุกศาลอ่าก็คือถ้าจบฎีกาก็น่าจะจบปีหกแปดหกเก้าถ้าจบปีหกเก้าก็โอ้เป็นปีที่หนักหนักมากๆนะครับผมอืม
ถ้าถ้าบ่ลดละ
อืมแล้วก็ต้องหมั่นสร้างแต่คุณงามความดีอ่าก็จะอาจจะส่งผลดีหรือแบ่งเบาให้กับเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขา
นักนักเป็นเบา
ยังยังเป็นแบบที่เราเห็นในสื่ออยู่นะครับผมที่สื่อเข้ามาตีแผ่อยู่ตอนนี้นะมันก็จะส่งผลไม่ดีให้กับเขานั่นเองนะครับก็ขอบคุณครับแม่หมอในวันนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ดีค่ะ